สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับคนมีScent อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง3น้ำหอมราคาหลักร้อยที่มีกลิ่นแล้วก็ performance เนี่ยเหมือนน้ำหอมราคาแพงๆหลักพันเลยนะฮะแต่ก่อนที่ไปดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมเนี่ยก็สามารถกดได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับโอเคครับถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า3น้ำหอมที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างแล้วว่ามันจะเหมือนแค่ไหนกลิ่นจะเป็นยังไงราคาจะถูกแค่ไหนบอกได้เลยว่ากลิ่นเนี่ยเหมือนมากๆเลยฮะแยกแทบไม่ออกเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ British Pear ของ miniso นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 139 บาทถึง 150 กว่าบาทเนี่ยผมก็จำราคาได้ไม่แม่นนะ กลิ่นมันมีความคล้ายคลึงกับ English Pear and Freesia ของ Jo Malone นะฮะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า Jo Malone เนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะ มันก็หลักพันขึ้น ถ้าเทียบกับ performance เนี่ยผมว่าเจ้าตัวเนี้ยทำได้ดีมากๆเลยฮะ ถ้าใครแบบอยากจะได้แบบน้ำหอม English Pear and Freesia ของ Jo Malone มาลองใช้กับผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงครับที่สามารถทดแทนกันได้ แล้วก็สามารถใช้ได้แบบไม่เสียดายครับฉีดเลยก็ได้อย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างนะหาซื้อง่ายมากครับคืออยากจะบอกว่าแต่ก่อนตัวนี้มันขายดีมากๆ ขายดีจนขาดตลาด บางคนก็แบบซื้อไปตุนเพื่อมาขายต่อขายต่อเอาราคาขึ้น แต่ตอนนี้ครับ miniso เนี่ยเขาผลิตมากขึ้นแล้วก็วางขายเยอะขึ้นนะเพราะเขาคงรู้แหละว่ามันขายดี ส่วน performance เนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะอยู่ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้แหละน้ำหอมราคาหลักร้อยทำได้ประมาณนี้ผมว่าก็โอเคนะหลักร้อยต้นๆเนี่ยไม่ใช่กลางๆหรือปลายๆด้วย เพื่อนผมอ่ะเคยใช้ตัวนี้ฉีดตอนเช้าตอนเที่ยงเนี่ยผมก็เลยทักเขาไปนะว่าแบบเฮ้ยยังได้กลิ่นน้ำหอมเขาอยู่เลยเขาก็แบบแปลกใจนะว่าแบบมันยังติดอยู่หรออะไรเงี้ยส่วนน้ำหอมตัวนี้ครับเหมาะกับใครผมว่าตัวนี้ครับเหมาะกับผู้หญิงที่ค่อนข้างแต่งตัวแต่ไม่ถึงกับแต่งตัวจัดนะแต่งตัวแบบดูแลตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบคุณหนูคุณหนูหน่อยแต่ก็แบบไม่ได้คุณหนูจ๋ามากดูเป็น working woman เข้าถึงง่ายดูละมุนนุ่มละไมละ มากันตัวที่2นะครับเจ้าตัวนี้คือ Isla de mykonos ของ Scentery นะครับตัวนี้นะครับเป็นน้ำหอมแบรนด์ของไทยนะฮะเป็นของคนไทยนี่แหละแต่กลิ่นเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับ acqua di parma นะครับกลิ่นอยากจะบอกว่ากลิ่นเหมือนแบบ 99.9% เลยคือแบบเหมือนแบบเป๊ะเป๊ะเลยแยกแทบไม่ออกอ่ะคือผมเคยลองให้เพื่อนที่เขาใช้ตัวนั้นน่ะมาลองเทียบกันดูให้เขาหลับตาแล้วก็ดมดูอ่ะพูดเลยว่าเขาทายผิดนะกลิ่นมันเหมือนกันมากๆเขายังบอกว่ามึงใช้น้ำหอมตัวเดียวกันมาฉีดหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกว่าไม่ผมใช้คนละตัวเนี่ยมาฉีดให้เปรียบเทียบกันเขาแยกไม่ออกจริงๆอ่ะคือมันค่อนข้างเหมือนมากตัวเนี้ยมันจะมีความแหลมกว่าหน่อยนิดนึงไม่ได้ต่างกันมากตัวนี้ครับผมซื้อมาในราคาอยู่ที่ประมาณ590 บาทนะถ้าจำไม่ผิด แต่ตอนนี้ครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าราคาจะอยู่ตกประมาณที่เท่าไหร่เพราะมันเป็นตัวใดตัวหนึ่งของแบรนด์นี้เลยนะฮะส่วนจะใช้ในโอกาสไหนบ้างผมว่าตัวนี้เป็นน้ำหอมที่เหมาะกับการไปเที่ยวทะเลเพราะว่าเวลาเราฉีดเราจะนึกถึงแบบคนรวยๆอยู่บนเรือยอชอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเดินริมทะเลแบบสบายๆชิลๆแล้วก็แบบมีหมาจูงหมาเดินเดินไปกับสาวๆหรือกับเพื่อนๆแก๊งใส่เสื้อสีขาวอะไรเงี้ยแบบนึกออกป่ะแบบเวลาแบบคนรวยๆเวลาเขาแบบไปปาร์ตี้บนเรือยอชอะเขาชอบแต่งตัวแบบนั้นกันไงส่วน performance เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ3ชั่วโมงนะก็ไม่ได้ติดทนมากด้วยความที่มันเป็นน้ำหอม citrus นะทุกคนก็น่าจะรู้ว่า citrus เนี่ยมันไม่ค่อยทนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ด้วยราคาที่มันแค่นี้ทั้งหมดก็ซื้อใหม่ มาถึงกันตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้ก็คือ Weekend จาก miniso นะครับ ตัวนี้ครับกลิ่นมันจะไปคล้ายกับ Replica Lazy Sunday Morning นะฮะ น้ำหอมตัวดังนั่นเองนะฮะ อยากจะบอกว่าเหมือนแบบ 99.999999999% นะเหมือนแบบเหมือนมากๆ เพราะว่าผมเนี่ยเคยฉีดให้เพื่อนที่เขาใช้ตัวนั้นนะดมเหมือนกันนะเขาก็แยกแทบไม่ออก เขาพูดเหมือนเดิมเลยว่ามึงเอาขวดเดิมมาฉีดให้กูดมหรือเปล่าเดี๋ยวผมว่าไม่ขวดใหม่จ้าอย่างเงี้ยถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูคลิปนั้นได้นะครับผมมีคลิปนั้นไว้อยู่ใครที่สนใจ Replica Lazy Sunday Morning อ่ะแล้วยังงบไม่ถึงอ่ะผมแนะนำตัวนี้ครับผมว่ามันแทนกันได้มากๆแล้วกลิ่นมันแบบมันสะอาดมันสดชื่นมันหอมมันดูละมุนอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นดีมากๆอ่ะผมเพื่อนคนนึงเขาบอกเลยว่ากูไม่ซื้อตัวนั้นแหละกูจะซื้อตัว Weekend นี้แทนดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนมากๆอ่ะแล้วเราก็สามารถฉีดได้ตลอดเรื่อยๆอ่ะแบบไม่ต้องแบบกลัวว่ามันจะหมดอย่างเงี้ยอยากลองให้ไปตำกันมากๆตัวนี้มันเป็นน้ำหอมผู้ชายนะแต่ผมว่าจริงๆอ่ะมันค่อนข้าง Unisex นะก็คือใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแหละแนะนำในตัวนี้คือแบบ love มากๆส่วนจะใช้ในโอกาสไหนเอาจริงๆผมว่าตัวนี้มันใช้ได้หลายโอกาสนะไปทำงานไปตลาดไปนู่นนี่นั่นถ้านึกเลยบอกผมก็ฉีดตัวนี้กลิ่นมันมีความละมุนน่ารักมันดูเป็นผู้ชายตัวเล็กอ่ะดูอย่างผมเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ชายตัวเล็กอยู่แล้วไงแต่แบบพอฉีดแล้วรู้สึกว่าเราตัวเล็กตัวน้อยอ่ะดูแบบดูน่ารักน่าทะนุถนอมมากขึ้นดูเป็นคนที่เหมือนแบบดูแลตัวเองดูสะอาดสะอ้านอย่างเงี้ยถึงแม้เหงื่อเราจะแบบเหงื่อไหลใครย้อยแค่ไหนก็ตามแต่พอฉีดตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าใครอยู่ใกล้ๆก็สดชื่นก็อยากจะบอกอีกครั้งนึงว่าตัวเนี้ยไปตำกันเลยเชื่อผมดีแล้วก็คุ้มแน่นอนนะ และนี่นะครับก็คือน้ำหอมทั้ง 3 ตัวที่ผมแนะนำไปในครั้งนี้นะครับชอบตัวไหนกันบ้างหรือเปล่าถ้าชอบตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับหรือถ้ามีน้ำหอมตัวไหนที่มันแบบราคาถูกแล้วเหมือนน้ำหอมราคาแพงอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้อีกเช่นกันนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับผมก็อยากจะฝาก channel นี้ไว้ด้วยนะครับถ้าใครชื่นชอบเรื่องน้ำหอมเหมือนกันเนี่ยก็สามารถกด subscribe channel นี้ไว้ได้เลยนะฮะรับรองว่าจะมีคลิปอัพใหม่มาเรื่อยๆให้คุณได้ชมได้ดูกันแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ